สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 21 เรื่องลักษณะที่แท้จริง ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 กราบสวัสดีองค์เดิมในยานตนของทุกท่าน เราพบกันในความว่างแท้ สำนึกคุณต่อองค์เดิมของทุกท่าน จะราบรื่นหรืออุปสรรคล้วนสำนึกคุณไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องมาแบ่งแยก ยึดติด คิดเล็กคิดน้อย เพราะมันคือมีไม่มี เดิมทีมันก็คือมีไม่มี ไม่มีความมีสักหนึ่งอย่าง ขอรับความผิดบาปทั้งปวงต่อองค์เดิมของทุกท่าน วันนี้จะพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องลักษณะที่แท้จริงของพวกเรา เพราะหลักธรรมสากลสรรสร้างเกิดเกิดไม่ดับไม่ติดยึดการเกิดเกิดไม่ดับ ได้สรรสร้างสี่มหารูปลักษณ์ว่างมีของฟ้าดินจักรวาล ได้แก่รูปลักษณ์ฟ้า เกิดขึ้นตั้งอยู่ เสื่อมดับว่าง รูปลักษณ์ดิน เกิดขึ้นตั้งอยู่ เหม็นเน่า เสีย ผุพังว่าง รูปลักษณ์คนรวมทั้งสัตว์ เกิดแก่เจ็บตายว่าง รูปลักษณ์ธรรมวิถี ที่ฟัง ที่มอง ที่คิด ดับว่าง สิ่งที่เราจะพูดถึงอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ คือธรรมวิถีว่าง เรื่องที่ข้าพเจ้าพูดเป็นจริงที่สุด ชัดเจนที่สุด ก็คืออนันตชาติ พวกเราไม่ห่างจากการเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์สี่ปรากฏออกมา เพราะการกระทำทุกความจำล้วนมีรูปลักษณ์สี่นี้อยู่ข้างใน ด้วยอวิชชาที่มีมาเป็นอนันตชาติ พวกเราไม่ชัดเจน ไม่เข้าใจ จัดการไม่เป็น ข้างในการจำของพวกเรา ถูกรูปลักษณ์สี่นี้ ตีจนหัวหมุนหัวมึน เช่น ความทุกข์ของพวกเรา ความเสียใจ ความกังวล ถูกรังแก รับกรรมสนอง อารมณ์ต่างๆ ความคิดทั้งปวง ล้วนสับสน ชุลมุน อยู่ในรูปลักษณ์สี่ ออกห่างไม่ได้ เพราะมันเป็นเช่นนี้ มานานแสนนานแล้วจบจนบัดนี้ พวกเราหาทางออกไม่เจอ แล้วเราจะทำยังไงดี จึงต้องไปหาที่พระสูตรคัมภีร์ เราไม่มีทางออก ดังนั้นต้องค่อยๆไปรู้แจ้ง ค่อยๆไปตื่นรู้ ค่อยๆไปทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต อยู่ที่สี่มหารูปลักษณ์ว่างมี เพราะการกระทำอยู่ในความจำของพวกเรา ล้วนมีธรรมลักษณ์ เราจำธรรมลักษณ์เข้าไปอยู่ในความจำ เรามองไม่เห็น ก่อเกิดบุญคุณความแค้น ความรักความพยาบาท ปิติยินดี เศร้าโศก โกรธ สภาพจิตใจมีทุกข์มีสุข เพราะธรรมลักษณ์ที่จำอยู่ข้างในมองไม่เห็น ต้องอาศัยรู้แจ้ง เราจำธรรมลักษณ์นี้ว่ามี ความมีจึงมีหลายชนิด เช่น ความมีที่ดี ความมีที่ชั่ว ความมีที่เป็นอวิชชา จึงเกิดเป็นความจำ เช่น สัตว์เรียกว่าความจำแห่งอวิชชา มีโลกที่จำอวิชชา มนุษย์เป็นความจำที่ดีชั่ว เป็นโลกที่จำดีชั่ว แล้วความจำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก คือมีไม่มี สภาวะของความจำไม่เหมือนกัน ความจำเปลี่ยนแปลงปรากฏรูปลักษณ์ กรรมตอบสนองของพวกเรา เราต้องรู้นะว่า สี่มหารูปลักษณ์ว่างมี กับญาณตนของพวกเรา กับธรรมวิถีแห่งญาณตน กับสิ่งที่อัตตารับรู้ มิดชิดไร้ร่อง เกี่ยวข้องติดต่อกัน หน้าหลังเชื่อมโยงกัน เช่น เธอมีชะตาชีวิตอย่างไร มีทัศนะความคิดอย่างไร มีความประพฤติอย่างไร มีกฎแห่งกรรมอะไร เธอมาเกิดได้อย่างไร ไปตายอย่างไร มีชะตากรรมอย่างไร มันเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงจริงๆอย่างไร เพราะพวกเรามีความนึกคิด ถูกสิ่งที่ไม่มีความนึกคิดมาก่อกวน สิ่งที่มีความนึกคิด ถูกสิ่งที่ไม่มีความนึกคิดทำลาย อารมณ์ของเธอ ความทุกข์ของเธอ ความหึงหวงอิจฉาของเธอ ความกัดกลุ่มของเธอ ความเสียใจของเธอ มาจากเธอมีความนึกคิด ถูกสิ่งที่ไม่มีความนึกคิดควบคุมไว้แล้ว เป็นอย่างนี้มาเป็นอนันตชาติแล้ว พวกเราน่าสงสาร ล้วนแย่งชิงต่อสู้กับสิ่งที่ไม่มีความนึกคิด ถูกสิ่งที่เป็นรูปลักษณ์ปลอมครอบงำ เอามายึดติดก่อเกิดสภาวะของอารมณ์ สิ่งนี้น่าหวาดกลัวมาก เพราะว่าญาณตนของพวกเราไม่เกิดไม่ดับ ญาณตนว่างแท้แยบยลมี แต่ถูกธรรมลักษณ์ที่ไม่มีความนึกคิดมาแทรกแซง ดังนั้นในโลกมนุษย์เรามีความรัก มีเงินทอง มีอำนาจ มีนามรูป ล้วนไม่มีความนึกคิด สิ่งไม่มีความนึกคิดนี้ ม้วนกลืนจิตญาณตนของพวกเราเข้าไปข้างใน แปะเปื้อนสกปรก ปัญหาอยู่ที่ว่ามันเกี่ยวติดพวกเราสนิทมิดชิดไร้ช่องว่าง ไม่อาจออกห่างจากกัน มันเป็นแหล่งที่มา ให้พวกเราเวียนเกิดเวียนตาย ให้พวกเรารับทุกข์รับบาป ให้พวกเราเผาและฝัง เน่าเหม็น ปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ ทำไมพวกเราต้องเกิดเกิดตายตาย ทำไมมีการเวียนว่าย เพราะข้างในมีความนึกคิดอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ความคิดของพวกเราจดจำสี่มหารูปลักษณ์ว่างมีอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ แล้วในสิ่งที่อัตตารับรู้กับสี่มหารูปลักษณ์ว่างมีภายนอกตอบสนองซึ่งกัน จึงทำให้เรามองเห็นแล้ว สามารถเข้าใจ แต่พวกเรากลับถูกมันควบคุมไว้ เกี่ยวไว้แน่นมาก ห่างไม่ได้ ใครแตะต้องหน่อย ก็มีบุญคุณความแค้น รักพยาบาท โกรธชัง กังวล กลายเป็นนิสัยแล้ว ยึดติดแล้ว อวิชชาปิดบัง มีความปรารถนามากมาย พวกเราถูกสิ่งที่ไม่มีความนึกคิดมาทำร้าย มายั่วยุเราลุ่มหลงมัน เมื่อมันเกี่ยวกันแน่น แน่นอน พวกเราอารมณ์ต้องไม่ดี ยิ้มหัวเราะไม่ออก เพราะถูกสี่มหารูปลักษณ์ว่างมีกีดกั้นอยู่ สิ่งที่อยู่ภายนอกเป็นองค์ประกอบของเหตุปัจจัย เรารู้จักเอามาบรรลุประณิธาน ลบล้างหนี้เวรกรรม จะบรรลุพุทธะไม่ได้อยู่ที่เรื่องราวที่มาจากภายนอก ไม่ได้อยู่ที่พระสูตรคัมภีร์ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นคำพูดของใครคนนั้นพูดได้ดีมากเป็นความจริง ไม่ใช่นะคะ เพราะมันมาจากวิถีแห่งจิตใจ จากภายนอกเข้ามา จิตญาณของพวกเราไม่เคยจากภายนอกเข้ามา ภาวะเดิมทีของมันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง เดิมทีดั้งเดิมก็มีไม่มีว่างไม่ว่างอยู่แล้ว ถ้าเป็นความมีก็ตกสู่รูปลักษณะสี่ถูกควบคุมอีกแล้ว พวกเราถูกธรรมลักษณ์ของรูปลักษณ์สี่คล้องผูกพัน ผูกมัด ก่อเกิดดังเหตุ ดังปัจจัย ดังผล ดังกรรมสนองของพวกเรา บันทึกชะตาชีวิต ประวัติเกิดตายของพวกเรามาจากตรงนี้ ดังนั้นสีมหารูปลักษณ์ว่างมี กับจิตญาณกับสิ่งที่อัตตารับรู้ รวมอยู่ด้วยกัน ไม่สามารถห่างจากกัน แยกจากกันเมื่อไร เราก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ ไม่สามารถเกิดประโยชน์ใช้ ในชีวิต เธอพูด เธอคิด เธอฟัง เธอมอง เธอทำ ก็คือสี่มหารูปลักษณ์ว่างมี อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ มิฉะนั้นเธอทำอะไรไม่ได้เลย เธอไม่สามารถเคลื่อนไหว ปัญหาอยู่ที่ พวกเราไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี พวกเราลุ่มหลง ยึดติด มีความโลภ พวกเราเข้าใจผิด คิดว่าสี่มหารูปลักษณ์ว่างมี คือความมีอยู่ พวกเราไม่รู้ว่าสี่มหารูปลักษณ์ว่างมี เดิมทีเดิมที คือการเปลี่ยนแปลงออกมาจากหลักธรรมสากล เดิมทีก็มีไม่มี เห็นมีคือมีไม่มี เห็นว่างคือว่างไม่ว่าง เดิมทีก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง จะเห็นว่าทำไมโลกเรา จึงมีความเกี่ยวพันกันมากมาย มีกรรมสนองมากมาย ทุกข์ตอบสนอง สุขตอบสนอง เหตุปัจจัยผลกรรมสนองทั้งปวง เพราะเราเข้าใจผิดว่ามันเป็นความมี เราจึงเที่ยวค้นแสวงหาพระสูตรคัมภีร์สิ่งภายนอก ไม่ได้บรรลุที่สี่มหารูปลักษณ์ว่างมี เมื่อสี่มหารูปลักษณ์ว่างมี อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ จำจนฝังลึก รูปลักษณ์ภายนอกมีการเปลี่ยนแปลง รูปลักษณ์ภายในเรายึดติด มีรูปลักษณ์ดีและชั่ว จำเข้าไปเอาไม่ออก เช่น สาวๆ ถูกผู้ชายจับมือหน่อย จะจำไว้ตลอด ความจำนั้นอยู่ในจิตญาณ เอาออกไม่ได้แล้ว ต้องอาศัยวิธีผันแปรสภาวะนั้น ผันแปรได้แต่สภาวะนั้นยังอยู่ ยังนึกออกมาได้ ที่ข้าพเจ้าพูดนี้คือปัญหาที่เป็นหลักฐานจริง ไม่ใช่ปัญหาของการคิด ศึกษาแสวงหาภายนอก สิ่งภายนอก มีหรือไม่มี ล้วนดี ให้สมบูรณ์ก็พอ มันเป็นปัจจัยเกิด เพื่อไปโปรดเวไนยเท่านั้นเอง ไม่เกี่ยวข้องกับการบรรลุธรรม การบรรลุธรรมอยู่ที่สี่มหารูปลักษณ์ว่างมี ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ว่าเป็นมีหรือมีไม่มี สภาวะทั้งปวง การเวียนว่าย ผลกรรมสนองของพวกเรา ทั้งหมดอยู่ที่สี่มหารูปลักษณ์ว่างมี เพราะว่าอารมณ์ทั้งปวงของพวกเรา เกิดจิตเกิดความคิดทั้งปวง ล้วนถูกชักนำออกมาจากสี่มหารูปลักษณ์ว่างมี มันคือต้นกำเนิด ต้นกำเนิดนี้อยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ถ้าเราไม่ไปผันมัน แล้วเราจะหลุดพ้นได้อย่างไร เราจะพ้นเกิดตายได้อย่างไร เราจะไม่ถูกเผาถูกฝังได้อย่างไร ทุกท่านลองคิดดู ข้างนอกเธอฝึกเรียนรู้ต่างๆนานามากมาย ข้างในก็ติดขัดมากมาย สิ่งที่อัตตารับรู้ในจิตญาณ ที่เป็นตัวน่ากลัว มันเป็นที่มาที่ไปของเธอ เป็นที่หลุดพ้นของเธอ เป็นที่บรรลุพุทธะของเธอ เป็นที่เธอกับฟ้าดินจักรวาลรวมเป็นหนึ่ง เป็นที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง เกิดตายมาไปล้วนอยู่ที่นั่น ดังนั้นจึงมีคุณถามว่า ฉันเกิดมาจากไหน ฉันเกิดมาจากสิ่งที่อัตตารับรู้พามา ฉันตายแล้วไปที่ไหน ฉันตายอยู่ในสภาวะของสิ่งที่อัตตารับรู้พาไป ทั้งหมดอยู่ที่จิตญาณตนห่อหุ้มหมด เป็นอนันตชาติไม่ห่างกันเลยแม้นิดหนึ่ง ไม่ใช่บอกว่าเราตายแล้วจะไปที่ที่ไหน ไปที่ไหนเป็นสะดวกพูด พูดตามที่เขากำหนด พูดให้สบายใจ พูดปลอบใจ ไม่เป็นจริง ที่แท้จริงอยู่ที่สิ่งที่อัตตารับรู้ เพราะอนันตชาติมาประสบการณ์ทั้งหมดอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ โกหกได้อย่างไร มีคำกล่าวว่า ทำกรรมมาแล้วกี่พันชาติ กรรมนี้ไม่ชำระ เหตุปัจจัยสุกงอมเมื่อไหร่ ตัวเองต้องรับผลกรรมนั้น ก็ด้วยเหตุผลนี้ไม่มีการหยุด ที่สำคัญพวกเราต้องให้สภาวะในสิ่งที่อัตตารับรู้ ที่เป็นมีดีมีดีชั่ว ผันเป็นมีไม่มี ไม่ยากเลย เป็นวิธีธรรมดาที่สุด ข้าพเจ้าก็เอาวิธีบรรลุพุทธะที่เป็นวิธีง่ายที่สุดบอกกับพวกเราแล้ว ซึ่งไม่ใช่ความรู้ที่เธอต้องเรียนมา ไม่ใช่ว่าเธอต้องรู้มากๆ แค่เธอสามารถมีไม่มีเท่านั้นเอง ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์ จะไม่มีการโกรธ ไม่มีเสียใจ ไม่มีลักษณะสี่ ไม่มีขันธ์ห้า ไม่มีกิเลสหก เป็นต้น มิฉะนั้นเราไม่รู้จักกำจัดจุดไหน แท้จริงก็อยู่ที่ตรงนี้เอง ทำให้กลมสมบูรณ์ ผันมีไม่มีแล้ว สภาวะนั้นยังอยู่ มีไม่มีไม่ใช่ว่าง อย่าเข้าใจผิด มีไม่มีไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่ว่างหมด ความคิดของเธอจะผิดไป เธอต้องทุ่มเทใจอย่างสุดๆ ไปทำความเข้าใจ กับมีไม่มี มีไม่มีก็คือให้เธอใช้เอาไม่ได้ เธอต้องเข้าใจจุดนี้ อย่าไปคิดว่ามีไม่มีคือว่างเปล่า เธอแย่แล้ว เธอผิดแล้ว มีไม่มี คือเธอไปทำแล้วไม่จับมัน ไม่ยึดมัน มีไม่มีคือราชาแห่งสัพพธรรม มีไม่มีคือมารดาแห่งพุทธะ จะสำเร็จเป็นพุทธะต้องอาศัยมีไม่มี ถ้าขาดซึ่งมีไม่มีก็ไม่สามารถบรรลุพุทธะ ต้นกำเนิดอยู่ที่มีไม่มี เธอห่างจากมีไม่มีก็ต้องเผาต้องฝัง เธอต้องปรากฏรูปลักษณ์ ต้องรับผลกรรมสนอง ถ้าเธอสามารถจับจุดต้นกำเนิดได้แล้ว เธอก็สงบสุขเป็นอนันตชาติ กับฟ้าดินเป็นหนึ่งเดียว มีไม่มีเป็นธรรมวิถีแยบยล ทะลุฟ้าทะลวงดิน เป็นลิ้นน้ำมันกายนับไม่ถ้วน เป็นว่างแท้แยบยลมี ทุกอย่างต้องคืนสู่ความดั้งเดิม จึงจะกลมสมบูรณ์ เป็นวิถีแยบยลอัศจรรย์ที่ขจัดการเกิดตาย จึงมีคำกล่าวว่า ขายยาวิเศษอัศจรรย์ที่สี่แยก ยาวิเศษก็คือมีไม่มี หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ ก็คือรับรู้มีไม่มี เป็นการบำเพ็ญธรรมที่ง่ายมาก ไม่ได้บอกให้เธอไปบำเพ็ญอะไรเป็นพิเศษพิสดาร แค่ค้นเจอความดั้งเดิม โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง มีไม่มีว่างไม่ว่าง ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ สิ่งที่อยู่ภายนอกดับไปแล้ว มีไม่มีไปแล้ว สิ่งที่อยู่ภายใน ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ก็ต้องมีไม่มีด้วย เราจึงสามารถหลุดพ้น ก้าวพ้นสามโลก ปัญหาอยู่ที่ว่า เรื่องราวในอดีตผ่านไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว แต่ข้างในจิตญาณของเธอยังมีอยู่ เธอก็ต้องไปเวียนว่าย เธอจะหลุดพ้นอย่างไร เธอจะก้าวพ้นสามโลกได้อย่างไร เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เธอยังต้องเกิดตายไม่หยุด เพราะฉะนั้น เราจะแจ้งตื่น ก็คือ ผันสีมหารูปลักษณ์ว่างมีในสิ่งที่อัตตารับรู้ เป็นมีไม่มี จึงบอกว่ามีไม่มีคือมารดาแห่งพุทธะทั้งปวง พวกเราต้องพูดเรื่องที่เป็นจริงให้สำเร็จพุทธะ ไม่พูดเรื่องไร้สาระที่ไม่เกี่ยวกับการเกิดการตาย ล้วนไม่สำคัญ ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเกิดการตายของพวกเรา จึงเป็นเรื่องที่ต้องสนใจ โปรดจำไว้ โปรดจำไว้ พวกเราต้องอยู่อย่างมีความสุข ต้องยิ้ม ต้องหัวเราะบ่อยๆ วันนี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมเพียงเท่านี้ สำนึกคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่าน สวัสดี